บัดนี้วันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางชฎาพร อินยา ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ ชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเลสุอัตราคาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมคะทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเม จตุลวนะคะหะเน เคหะวัตถุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาลทะ ละวิสะเม ยักขคันทัพพนาคาติถันตา สันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสะธัมมะสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ รัตนสูตรยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเข สัพเพภูวะ สัพเพวะภูวะ ภูตาสุมนาภวันตุ อาตโขปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสสะ มาหิ ภูตานิสามะนิสาเมธาสัพเพเมตังกะโรธามานุสยาปชายาทิวาจะลัตโตจะหิรัน ติเยภะลิงตัสมาหิเนรักขะทะอัปปมัตตา ยังกินจิวติงอิทะวาหุ รังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมัง อัตถิตถาคเตยะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวิราคังอะมะตังปณีตัง ยะทัชชะคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะวัสมัตถิ กินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยี สุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุ สมาธินาเตนะสะโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัตถสตังปะ สัทธาจัตตาริ เอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุตินนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุ ปยุตตามนัสสา ทันเหนะนิกามิโนโคตมะ สาสนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ สัทธามุทานิพุติงพุชฌมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยะถินทขีโลปะทวิงจิตโตสิตาจตุพิเต วาเตปิอาสัมปะกัมปิโยตันถุปมังสัพปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิ อาเวจจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระ ปัญเยนะสุเทสิตานิ อิจจาปิเตโหนตุ อุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมะ มาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สหวัสสะ ทัสสะ นะสัมปทายะ ตายสุธรรมาชาหิตาภวัติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวา ปิยะทัตติกินจิจะ ทูหะปายา ปาเยหิวิ หิจะวิปมุตโตชะ จาพิฐานานิอาภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ กินจาปิโส กัมมังกโรติ ปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอัภโพโสตัสสะปฏิจฉ ทายาอภพตาทิตะ ปัทสุ ทัสสะพุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ วนะปะกุมเพยถาบุสิ ตักเคคิมหี นามาเสปฐามัสมิงคิมหี ตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพานิคามิงปะละมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ วโรวรัญโยวระโท วลาหะโลอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง ภวะ ภวังวิรัตตจิตตายะติเก ภวัสมิงติเตพีนะพีชา อวิรุณหิฉันทานิพันติทีรา ยะถายัมปทีโพ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวัติโหนตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังธัมมังนะมัส สามะสุวัติโหนตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนะมัสสา มาสุวัติโหนตุสัพพะโรคาวิมุตโตสัพพะ สัน ตาปวัชชิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุตโตจะสุวังภวังสัพพิติโยวิชัต วิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวาอภิวาทนาสีลีสานิจัง พุทธาปจาย โนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทิตยปริยาสุเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคายายังวิหารติ คายาสีเสสัทธิงภิกขุสหัสเสนะตัสสะโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเว อาทิตังภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุง ภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตัง โสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ฆานังอาทิตังคันธาอาทิตาฆานวิญญาณังอาทิตัง ฆานะสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขังมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินา โมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตังรสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขังมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกขีหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิโตโผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทางกานะสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขังมาสุขังวาตัมปิอาทิตังอาทิตังอาทิ ราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโน สัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขังมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินา อาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสสะเสปินิพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ฆานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติฆานะวิญญาเนปินิพินทติ ฆานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขัมมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ชิวหายาปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขัมมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ กายสมิงปินิพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติ กายสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขัมมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ มนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขัมมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ นิพินทังวิราชติวิราวิวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตต มิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกะระตัง กะระณียังนาปรัง อิทธตายาปิปชานาติติอิคัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวยาการณสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ อนัตตลคณสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิคทาเยตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวะอภวิสสะนะยิทางรูปังอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทาจารูเปเอวังเม รูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินะจะละพติ รูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพทาจะเวทนาเอวังเม เวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโขภิกขเว เวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตติ นะจะละพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสีติยะสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะ สังวัตตินะจะละพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ละเพถะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอโหสุนติ ยัสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะละพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณังจะหิทังภิกขเวอัตตา อาภวิสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะ ละเพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสีติ ยัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตติ นะจะละพติวิญญาณัง วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอาโหสีติ ตังกิ่งมัญญาถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตัง มะมะเอโสหามัสมิเอโสเมเอ ตัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิ่งมัญญาถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิ่งมัญญาถาภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเห ตังพันเต ตังกิ่งมัญญาถาภิกขเว สังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิ่งมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจัง วาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง ทุกขัง วา ตัง วาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจัง ทุกขัง วิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุง เอสัง มะมะ เอโสหามัสสมิ เอโสเม อัตตาติโนเหตัง ภันเต ตัสมาติ หะ ภิกขเว ยังกิญจิรูปัง อตีตานาคปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พาหิตาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทุเรสันติเกสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพัง ยากาจิเวทนา อตีตานาคปัจจุปันนาอัจฉตาวา พาหิตาวา โอลาลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคปัจจุปันนาอัจฉตาวา พาหิตาวา โอลาลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเรสันติเกวา สัพพา สัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคปัจจุปันนา อัจฉตาวา พาหิตาวา โอลาลิกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเรสันติเกวา สัพเพสังขารา เนตังมะมะเนโสหามัสสมิเนนะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัฏฐพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคปัจจุปันนังอัจฉตังวา พาหิตาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตัง มะมะเนโสหามัสสมิเนนะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัฏฐพัง เอวังปัสสังภิกขเวสัสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายะ ปินิพพินทติสัญญายะปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคา วิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทธตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภะคะวา อัตตามนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันดุงอิมัสมินจะปนะเวยาการณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสเวหิจิต ตานิวิมุตจิงสูติสาธุ